คุณผู้ชมครับมันเหลือจากเมื่อคืน นึ่งแล้วเหลือ เราต้องคิดว่าจะทำอะไรดีเพื่อให้ เกิดประโยชน์ ทำอะไรดีทำอะไรดี คิดได้ละ ตามไปดูตามไปดู แทนแทนแทน ขนมมันที่เรากำลังจะทำอยู่นี้เป็นภูมิปัญญาจากจังหวัดชายแดนภาคใต้นะจ๊ะ เป็นขนมที่ชายแดนภาคใต้รู้จักกันอร่อยอร่อยและก็อร่อยบอกได้คำเดียว ซึ่งมันที่เรามีอยู่แล้วเป็นมันที่เราผ่านการนึ่งเรียบร้อยอันนี้แหละสมบูรณ์แบบนะครับส่วนผสมก็ไม่ยุ่งยากไม่มีอะไรมากมีเท่าที่หาได้ในครัวเรือนนะจ๊ะประกอบด้วยมันของเรา นั้นต้องบี้บี้บี้นวดนวดนวดและตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับผสมด้วยน้ำเปล่าและเกลือแล้วก็นวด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 ให้เข้ากันเนียนเป็นเนื้อเดียวกันหลังจากนั้นเราจะมาห่อทำแป้งเป็นกลมๆนะฮะเพื่อที่จะห่อไส้ข้างในไส้ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะจ๊ะใช้น้ำตาลนี่แหละใส่เข้าไปก่อนที่เราจะปิดผนึกทุกอย่างเป็นก้อนนะจ๊ะจะเป็นรูปทรงอะไรนั้นก็แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นรูปกลมรีๆอย่างนี้ละจ้า จากที่ได้รูปทรงตามที่ต้องการแล้วเราก็จะลงในน้ำมันร้อนๆเพื่อทอดนะครับทอดให้สุกซึ่งครั้งนี้นั้นผมทอด2รอบเพื่อให้กรอบนอกนุ่มใน สำหรับขนมภูมิปัญญาที่ว่านี้ทางชายแดนภาคใต้เรียกว่าขนมแจ๊ะแมะ ขนมแจ๊ะแมะนะจ๊ะก็คือขนมมันที่ข้างในนั้นเป็นน้ำตาลคาราเมลหลังจากที่เราทอดขนมมันในน้ำมันร้อนๆเรียบร้อยแล้วข้างในนะจ๊ะน้ำตาลก็จะละลายเป็นคาราเมลกัดหนึ่งคำกัดความอร่อยชุ่มฉ่ำนะฮะหวานในแล้วก็นอกนั้นกรอบนุ่มอร่อยกินพร้อมกับน้ำชาได้รสชาติได้ความสนุกสุขสันต์หรรษาเลยทีเดียวนะจ๊ะ ได้เวลาพิสูจน์นะจ๊ะเราจะให้คนที่ไม่เคยชิมขนมชิ้นนี้มาก่อนเขาจะรู้สึกอย่างไรบ้างจะว้าวหรือไม่ ขนมภูมิปัญญาท้องถิ่น พิสูจน์จ้ะ
แล้วสรุปมันคืออะไรอะ อืม ไม่มีมันม่วง
รสชาติเป็นยังไง
อร่อยอ่ะ
เอาจริงๆเอาจริงๆ
จริงๆไม่เคยกิน
นี่เป็นการกินครั้งแรก
ใช่
แล้วข้างในจะเป็นยังไง
ข้างในมีมันม่วง มันคือขนมอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย มีความหวาน มีความมันของมันม่วง มีแป้งด้วย นี่ ให้ดูนะคะ นี่
กัดเต็มคำเลย
อร่อยมากนะคะ
คุณผู้ชมครับ ภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นสิ่งสวยงามเสมอนะครับ จะอยู่ภาคไหนจุดใดของประเทศไทย ทุกสิ่งทุกอย่างในพื้นที่ของเรานั้นคือความสวยงามที่สมบูรณ์แบบ อย่าลืมที่จะถ่ายทอดอย่าลืมที่จะบอกต่อบอกกล่าวกันต่อไปนะครับ ส่วนสูตรขนมแจ๊ะแมะของผมนี้ ถูกสูตรหรือไม่ก็ไม่ทราบได้ ผมเชื่อมั่นว่ามันอร่อยในแบบของผมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ